อร่อยก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมUNLuckyBoyนะครับ กับไอ้เจ้าพ่อหนุ่มดวงเกลือนะครับ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับร้าน Prakit Reroll เช่นเดิมนะครับ ทีเนี้ยเขาอัปเดตมาใหม่นี่ มีปุ่มตรงนี้ด้วย ทำให้เราหา ไอ ดี ง่ายขึ้นมาก งั้นเดี๋ยวเราไปหา ไอ ดี Honkai Star rail นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลย ปุ๊บเขาให้เห็นไหมกดมาปุ๊บเจอเลย อ่า Honkai Star rail หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปุ๊บเรากดมาตรงนี้ แล้วก็กดดำเนินการครับ แล้วก็ใส่อีเมลก่อนนะ ใส่อีเมลแล้วก็จำนวนที่ต้องการนี่ครับ ต้องการที่จะสั่งซื้อ โอเค เราต้องการหนึ่งนะ แล้วก็ใส่อีเมลเข้าไป ดำเนินการสั่งซื้อก็จะมี บัญชีธนาคารที่เป็นกสิกรกับ True Money Wallet นะครับ ทีนี้กสิกรเราก็จะใส่เป็น ตามนี่เลยนี่ครับ แล้วก็ใส่เป็นสลิปโอนเงิน แล้วก็ยืนยันชำระเงินเลยนะครับ ผมว่ามันง่ายขึ้นนะ ทีนี้ของเรา True Money Wallet กดนี่เลยใส่เป็นสองเปานะครับ เฮ้ยผมว่ามันง่ายขึ้นนะ เพราะว่าอีเมลเราใส่ตั้งแต่ต้นตรงนั้นเลย แล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บ เราแค่ใส่กรอกเข้าไปแค่นี้เอง อ๋อแป๊บนึง โอเคนะ ทีนี้เราก็กรอกเป็นซองอั่งเปาที่เราเพิ่งที่จะใส่มานี่ครับ เราใส่เป็นซองอั่งเปานะครับ แล้วก็กดยืนยันชำระเงินไปเลย โอเคครับรอการกำลังดำเนินการนะครับ โอเคครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้านี้แล้วแล้วเราก็ อ่า ทีนี้มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ แล้วก็ดู เพิ่มเติมบนเวอร์ชันเก่านะครับ ปุ๊บ นี่ ทีนี้มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ มันจะขึ้นว่าสอนเปลี่ยนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ วิธีเข้าอีเมลรับ โอ ที พี ซึ่ง โอ ที พี เนี่ยผมก็จะสอนตั้งแต่ต้นคลิปอยู่ เดี๋ยวผมก็จะสอนตั้งแต่ที่เราเข้าไปในเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันในเกมก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาใส่อีเมลที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้ กรอกเข้าไป โอเคนะครับ ทีนี้เรากรอกอีเมลเสร็จปุ๊บ โอเค ปึ๊บ ถัดไปเป็นรหัสนะครับ ใส่รหัสเกมเข้าไป ปึ๊บ โอเคนะ ทีนี้มันก็จะขึ้นให้รับรหัสยืนยันความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราไป หา โอ ที พี กันนะครับ
นะครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าของ Microsoft นะครับ ทีนี้เราก็ใส่อีเมลที่เราได้มาจาก ที่เราสั่งซื้อมาตะกี้แล้วนี่ครับ ก็ใส่ถัดไปนี้ครับ
ใส่รหัสกันนะครับ Y H O N X X แล้วก็สามหนึ่งศูนย์สี่ไป โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาอยู่ใน มาปกป้องบัญชีอ่า มาปกป้องบัญชีของคุณกันเถอะ เพื่อสำรองเราไม่ต้องใส่ข้ามไปก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเคครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นว่าลงชื่อลงชื่อเข้าใช้ค้างคาวไว้หรือไม่ โอเค ทีนี้เราก็กดคำว่าใช่ไปนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้รหัสยืนยัน โอ ที พี นะครับ เป็น เจ็ดเก้าแปดศูนย์สามหก นะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปในเกมกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมกลับมาอยู่หน้าเกมแล้วนะครับ เราก็มาใส่เมลเหมือนเดิมเลย อ่า ใส่เมล แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ปึ๊บ โอเค พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บ เราก็มาเรียนนี้ต่อ หมับให้ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็รู้ที่รับรหัส โอ ที พี แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปรับ โอ ที พี กันเลย ไป โอเคครับ นี่คือ โอ ที พี ของผมอันใหม่ เจ็ดสามเจ็ดสองศูนย์หนึ่ง นี่ครับ เจ็ดสามเจ็ดสองศูนย์หนึ่ง เนาะ โอเค เสร็จเป็นเรียบร้อย เรากดยอมรับทั้งหมด และทีนี้เราก็กดเป็นเอเชียนะครับ ปึ๊บ ไปเจอกันในเกมเลยนะครับ บ๊ายบาย โอเคนะครับ เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะครับว่าเวลแล้วก็ของเนี่ยตรงตามปกไหมนะครับ โอเคนะครับ เวลไม่เกิน สามสิบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมมารับของด้วยนะครับ ตรงนี้ รับให้หมด ได้สามร้อย ได้อยู่แหละ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาเช็ค ของในคลังกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมี อ่า อยู่ไหนไม่กระชาโอเค อยู่นี่นะครับ ก็จะมี Star Rail Pass อ่า ห้าสิบสี่นะครับ ก็ไม่มี อ่า เอ่อ Special Star Rail Pass นี่ครับ โอเค เรามีเม็ดนี้อยู่นะครับ สองหมื่นห้าพัน เรามี Star Rail นั่นแหละครับ มีอยู่ สองหมื่นห้าพัน โอเค ไอดีนี้ใครไวก็คนนั้นได้นะ ก็อย่าลืมเปลี่ยนกันด้วยถ้า คนที่ได้นะ จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน อ่า อ่า รับตัวละครก่อน เรามารับตัวละครก่อนเนาะ อึ๊บ รับไป โอเคได้เวลาสุ่ม เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตู้ถาวรกันก่อนนะครับ ตู้ถาวร เออ ไปเลย
สีอะไรเอ่ย โอเคผมจะไม่ลุ้นเนาะตัวถาวรตัวถาวรเราจะไม่ลุ้นกันเราจะไปเลย
ผมว่าดวงก็หัว หัวไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มเป็น น้องนี่กันดีกว่า ไม่ชอบ ชอบนี้มากกว่า Sparkle ใช่ปะ น่าใช่ Sparkle ปะน่าจะ โอเคไป
อันนี้สิบโลเนาะยี่สิบโล ยี่สิบแล้วนะ สามสิบ โลที่สี่สิบ โอเคยังนู่น โลที่ห้าสิบแล้ว รีบมากดติดตามแล้วก็กดไลค์ผมกันนะครับผมจะได้มีข้าวเลี้ยงแมว ช่วงนี้กินเยอะใช่ไหมเลย ดื้อก็ดื้อเลี้ยงไม่
ยากตายแล้ว หกสิบ อย่าลืมติดตามผมกันนะ ติดตามแล้วก็กดไลค์กัน อ่าสีทองมาละ จะได้มีกับข้าวเลี้ยงแมวนี่ครับ สำหรับผู้ใจดีเนาะ ใจดีเลยอ่ะ โอเค เราได้ Sparkle แล้วครับ โอเค เราสบายใจละ Sparkle ก็ได้ อุ้ย เฮ้ย ออกไปแค่หมื่นเดียว หมื่น เราก็ได้ Sparkle แล้ว ต่อไปก็อาวุธประจำตัวเนาะ เฮ้ย ผมอยากลองได้ตัวนี้ว่ะ
สิบโลไปผมเชื่อผมไม่ได้นะผมเชื่อว่าตัวเองจะไม่ได้เพราะผมเป็นคนที่ดวงเกลือเกลือ สี่สิบโลแล้วนะ ห้าสิบถึงยังน่าจะสี่สิบห้าสิบแบบตรงเนี้ย ผมว่าก็น่าจะใกล้ถึงใกล้ๆถึง Sparkle แล้ว ไม่ถึงหกสิบแล้วมั้งเนี่ย โอเคยังรู้เรื่องยังไม่ถึงยังไม่มา ผมว่าไม่น่ามาจริงๆไม่น่า
มา เรียบร้อย เป็นไงล่ะ งออ้อโคตรเท่ พอหนุ่มแว้นพอหนุ่มแว้นสุดฮอต แต่ไม่น่ามา จริงๆ โอเคครับทีนี้เราก็ได้ Sparkle เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันอ่านว่า Sparkle ใช่ไหม ดูกูอ่านผิดวะโอเคไม่ช่างมันละกัน ก็เราได้น้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อ ไอ ดี นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาผ่านเข้ามาชมนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับ บ๊ายบาย see you next time ครับ